ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 62 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการท้าทาย สภาวะจิตที่สูงสุดของชีวิต คือคำว่า ให้ ความสัมพันธ์ที่สอดรับกันกลุ่มที่สองของบทนี้ คือ เป็นที่พึ่งของคนเลว สอดรับกับมีโทษทัณฑ์ก็ได้อภัยโทษ คนเลวมิใช่คนชั่วที่สุด เพียงแต่ไม่สันทัดในการรักษาเต๋าเท่านั้น เขาถือเต๋าเป็นร่มที่คอยคุ้มครอง หวังที่จะอาศัยเต๋าหลีกเลี่ยงภัย ดังนั้นคนเลวจึงไม่เหินห่างจากเต๋าเช่นกัน ส่วนเต๋าเปรียบเสมือนมารดาผู้เปี่ยมด้วยรักเมตตา คอยขจัดความขัดแย้งไปทั่วทุกที่ และไม่เคยสร้างความขัดแย้ง เมื่อลูกทำผิด ขอเพียงยอมสำนึกผิด และแก้ไข แม่ต้องให้อภัยเขาแน่นอน นอกจากนี้ยังหาทางไถ่โทษให้เขา ช่วยเขาแก้ไขความผิดให้ถูกต้อง จะทำอย่างไร เราศึกษาเต๋าและฝึกปฏิบัติ ไม่ว่าเวลาใดพึงจำไว้ว่า มอบความปิติยินดี ความหวัง ความเชื่อมั่น และความสะดวกให้แก่ผู้อื่น มอบความปิติยินดี มิใช่เอาอกเอาใจ ความสุขที่แท้จริงล้วนเป็นผลพลอยได้ของความรับผิดชอบ หากแสวงหาความสุขโดยไม่มีความรับผิดชอบ จะเป็นการดื่มเหล้าพิษ เพื่อดับกระหาย ดังนั้นการทำให้ผู้อื่นมีความสุข สามารถให้โอกาสเขาได้แบกรับ จากนั้นชี้นำให้เขาแก้ไขปัญหาด้วยพลังของตนเอง เมื่อเขารู้สึกว่าตนเติบโตแล้ว ความสุขนั้นจึงเป็นความจริง มอบความหวัง ไม่ใช่การอธิษฐาน ความหวังคือแสงสว่างที่ทำลายความมืด ผู้ที่อยู่ท่ามกลางความมืดมนยิ่งใฝ่หาแสงสว่าง เพราะการเข้าหาแสงสว่างคือสัญชาตญาณของชีวิต ความหวังคือแรงขับเคลื่อนที่มากที่สุดของชีวิต หากไม่มีแม้ความหวัง มนุษย์จึงถูกความเป็นมารกลืนกิน ความหวังมิใช่การให้อีกฝ่ายอธิษฐาน แต่เป็นการเพิ่มพลังความร้อนให้ตนเอง ให้เขาสัมผัสถึงความอบอุ่น ทำตนเองให้ดี ให้เขามีทิศทางที่ชัดเจน มอบความเชื่อมั่น ไม่ใช่การปลอบโยน คนส่วนมากในโลกล้วนต้องการเสียงปรบมือ วิธีที่ดีที่สุดในการให้คนเพิ่มความเชื่อมั่น คือ มอบพื้นที่ให้เขาขัดเกลาคุณสมบัติจนเป็นอัตลักษณ์ นี่สำคัญกว่าการมอบสิ่งอื่นใดให้เขาทั้งหมด ไม่มีใครอยากทำให้ผู้อื่นผิดหวัง เมื่อเขาพยายามขัดเกลาคุณสมบัติจนเป็นอัตลักษณ์ และมีการพิสูจน์เพียงพอแล้ว เขาจะเชื่อมั่นว่า แท้ที่จริงแล้ว พลังอยู่กับตัวเราเองจริงๆ และนี่เป็นสิ่งที่เขาได้พิสูจน์ด้วยตนเองแล้ว เมื่อคนเรามีความเชื่อมั่นต่อเต๋า พลังจึงกลับคืนมา มอบความสะดวกสบาย ไม่ใช่การทำแทน ให้ความสะดวกแก่ผู้อื่นและตนเอง คือสติปัญญาที่เรียบง่าย ท่ามกลางชีวิตคนเรา การให้มีความสุขมากกว่าการรับเสมอ แต่อย่าทำอะไรแทนคนอื่นไปหมด ยิ่งไปกว่านั้น การอำนวยความสะดวกแก่ผู้อื่น คือการอำนวยความสะดวกให้ผู้อื่นเจริญเติบโต ขัดเกลาคุณสมบัติจนเป็นอัตลักษณ์ และแสดงความซื่อสัตย์มีสัจจะ บางครั้งการเว้นที่ว่างยิ่งต้องการสติปัญญา สภาวะจิตสูงสุดของชีวิตคือคำว่าให้ ส่วนบรรดาความผิดในชีวิตคือคำว่าเอา คนเลวมักคิดเอาแต่ได้ จึงมีความทุกข์ที่ต้องการอภัยโทษ ดังนั้นคนดีให้ความสุข ความหวัง ความเชื่อมั่น และความสะดวกแก่ผู้อื่นอย่างต่อเนื่อง เปรียบเสมือนการเติมเชื้อไฟ สร้างสภาพแวดล้อมที่เพิ่มความอบอุ่นแก่คนเลวอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งข้าวสารกลายเป็นข้าวสวย เมื่อคนเลวได้เรียนรู้และสมัครใจยอมเป็นผู้ให้แล้ว ทันทีที่แสวงหาจากภายใน เต๋าจะตื่นขึ้น ผลของการมีโทษทัณฑ์ก็ได้อภัยโทษจึงปรากฏขึ้น โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ 24 มีนาคม 2566 เผยแพร่วันที่ 1874